สวัสดีครับ <coughs> วันนี้ก็ มาดู พระอยุธยานะครับผมพระชัยอยุธยาหน้าตักสองนิ้วนะ ก็น่าจะเป็น เยอะที่สุดแหละตอนในของผมตอนนี้คือหน้าตักสองนิ้วนะครับผมรองมาก็น่าจะเป็นหน้าตักสามนิ้ว นะครับ ก็ มีตรงสวยๆนะครับผมที่ได้อยู่ดูนะครับ นี่ พระชัยอยุธยานะครับผม นี่ นะครับผมไล่ไปทีละองค์องค์นี้สภาพ เก่ากุนะครับผมดูเนื้อนี่เนื้อดินเนี่ย เป็นหินหินแบบละเอียดเลยนะครับผมเนี่ย สวยงามนะ หน้าตักสองนิ้ว ตรงนี้ ดูครับดูดินดูหินดีดินครับ <coughs> มันจะมีสองแบบนะครับดินเนี่ย ถ้าเป็นพระชัย ในหน้าตักหนึ่งนิ้วสองนิ้วสามนิ้วนี่ดินจะแข็ง ค่าหน้าตักเลยสี่นิ้วขึ้นไป เคยเห็นดินออกเป็นสีแดงก็มีนะครับผมเพราะว่า เป็นองค์ใหญ่นะครับผมดินจะไม่เหมือนองค์เล็กเท่าไหร่นะครับผม นี่สวยน่ารักดี หน้าตักสองนิ้วนะครับผม ก็ นี่ ก็มีเอกลักษณ์แต่ละองค์ศิลปะ สกุลช่างนะครับผมแต่ละช่างอยุธยาจะสร้างมาหลายที่นะครับผมนี่องค์นี้นะครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงลืมให้ดูดิน บางองค์เนี่ยโดนเจาะเป็นรูอย่างนี้นะ โดนเจาะบางองค์โดนเจาะจนฐานแตกฐานหักไปเลยนะ แต่ก็มีองค์ที่ยังไม่โดนเจาะนะครับผมซึ่งก็จะหายากอยู่นะ นี่องค์นี้ดินไม่โดนเจาะใช่ไหมครับผมอันนี้ถือว่าสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของแท้แน่นอนครับคือดินยังอยู่นะครับผมยังอยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มาใกล้ๆอันนี้ก็สองนิ้วนะ อืม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งองค์นะครับดินเห็นไหมครับ ดินยังอยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือยังไม่โดนเจาะนะครับผมหาสภาพไม่โดนเจาะนี่หายากอยู่นะ นะคมๆสวยๆ นะครับ ส่วนมากก็จะโดน ส่วนมากเลยครับกับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโดนเจาะแน่นอนนะครับเนี่ยเนี่ย ไม่เหลือครับโดนเจาะ แต่ศิลปะแต่ละองค์จะไม่เหมือนกันนะครับสังเกตนะ อันนี้จะขออันนี้ผมก็ดูดูเป็น พระชัยอยุธยาบ้านภูหลวงนะผมดูเป็นบ้านภูหลวงนะองค์นี้ เพราะอะไรดูในใต้ซอกคอเลยนะ มันจะมีขอบตัดตรงนี้แล้วลักษณะของโลหะ โลพิมพ์เนี่ย แล้วพิมพ์และโลหะนี่ผมก็ยังดูเป็นบ้านภูหลวงนะ เนี่ย ดินก็ ดินดำนะครับดินดำเทาๆ เดินเจาะมาได้ป่ะ อ่ะก็มีอีกองค์หนึ่ง อันนี้ผมฉายาอุลตร้าแมนนะหน้าตาเหมือนอุลตร้าแมนมาก อืม อันนี้ปราสาททองไม่ชัดเจนนะนี่ไม่โดนเจาะไม่โดนเจาะด้วย น้อยนะครับพระที่ไม่โดนเจาะ อย่างองค์นี้นะ <coughs> องค์นี้โดนบูรณะมาแต่ผ้าดูสวยหน้าหน้าสวยนะ นี่ มันสวยฐานสูงด้วย ฐานโดนบูรณะมาฝั่งนี้นะครับผมเนี่ยทางฝั่งนี้สมบูรณ์นะ เนี่ยฐานโดนบูรณะมานะครับผมมีรอยแล้ว แต่องค์พระสมบูรณ์นะครับมีทองด้วย นะครับ บางที่นะครับเขาไปตัดออกฐานบูรณะฐานแตกก็ตัดตรงนี้ออกเลยครับตัดออกเลยแล้วเหลือแค่ตรงพระ แต่ผมว่ามันก็บูรณะดีกว่าครับอย่าไปตัดออกนะครับ โอเคเราตัดสองนิ้วนะครับ ดีฐานสูง อ่าเราจะมา อยุธยาครับอันนี้อยุธยาสามขาปางมารวิชัยนะ ก็ศิลปะกำแพงเพชรอยู่แล้วครับ กำแพงสามขาง่ายๆนะครับผม ดูดิน ศิลปะกำแพง หรือเขาเรียกง่าย อยุธยา อยุธยากำแพงนะครับผมหรือกำแพงสามขานั่นเองนะ นี่ถือว่าสมบูรณ์นะครับผมดินเดิน ก็เริ่มจากฝั่งนี้ นี่อบอิ่มนะครับผม สวยงามอบอิ่มสวยงามมากเลยมายิ้ม นี่จุดสำคัญคือไม่โดนเจาะนะครับผม ไม่โดนเจาะฐานนะ หน้าสวยด้วย ลำบึกเลยนะครับผม แล้วก็มาอีกหนึ่ง อันนี้รักทองหนามากเลยครับหนาตึกเลยนะ เนี่ยรักทองหนาตึกเลย สำคัญคือไม่โดนเจาะเหมือนกันนะครับผม รักทองหนาดีอย่างหนึ่งนะครับรักษาสภาพ ของโลหะที่อยู่ข้างในนะครับผม ไม่โดนสนิมไม่โดนน้ำโดนอะไร อย่างสวยครับตรงนี้ ทองเอิบเกือบแล้ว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  ก็มาอีกองค์หนึ่งครับ นี่ เหมือนกันครับองค์นี้เบานะผมก็รู้เนี่ยดินดินเบาเลยนะ แต่ดินเนี่ยดินเนี่ยไม่โดนเจาะแน่นอนครับ เพราะว่าดูครับมันล้านกับตามากเลยฮะ นี่ทองเดิมนะครับผม ทองเดิมนะจ๊ะ ตรงนี้ไม่หนักนะ ดินบางๆเบา เบาบางเบานะครับผม ตรงนี้อันนี้หนักกว่าอีกนะครับ นี่ทองเดิมเหมือนกันนะ ผมชอบนะ พระชัยอยุธยาแบบออกเสียงโตๆเนี่ย ก็หายากเหมือนกันนะ อันนี้ก็โดนเจาะแล้วก็อุดมานะ แต่พระหน้าสวยมาก โอเคมาดูอีกองค์หนึ่งนะครับสุดท้ายไฮไลท์ อยุธยาทรงเครื่องน้อยนะครับผมหน้าตักสองนิ้วหูตุ้มนะครับองค์นี้ ดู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 ผิวฮะดูผิวเนี่ยนี่ คมคมชัดนะครับ คมชัดมาก ดูเนื้อดูเนื้อ นี่ครับผม ถามว่าฐานมี มีรอยแตกไหมนะแต่ไม่ได้เจาะถ้าเจาะนี่คงไม่อยู่ครับเพราะเป็นทรงแบบออกแบบสามขานิดนึงนะครับ ค่อนข้างหายากนะครับผมหน้าตักสองนิ้วทรงเครื่องค่อนข้างหายากเลยนะองค์นี้หูตุ้มด้วย อย่างสวยฮะองค์นี้อย่างสวยเลย โอเคครับคลิปนี้ก็ พามาชมอยุธยานะครับผมหน้าตักสองนิ้วที่ผมมีตอนนี้นะครับผม อืม อย่างสวยฮะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยครับขอบคุณมากครับผม